หมู่เจ้าหมู่เจ้าอันด่าข่อยอยู่นี่คอมเมนต์สามพันคนด่าข่อยสามพันคนก็บ่สู้เด้บ่สู้เบสคำสิงด่าข่อยผู้เดียวเด้พี่น้อง
เอ๊ะ อะไรยังไงกันคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าสาวเบสคำสิงห์กับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เป็นคู่เพื่อนซี้สายฟิน ที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นกันตลอดค่ะ และล่าสุดนะคะ เหมือนจะมีโมเมนต์ใหม่ที่ทำให้แฟนๆต้องกรี๊ดกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่โมเมนต์น่ารักนะคะ แต่มีความดุเข้ามาด้วย คุณผู้ชมมาลองฟังกันดูค่ะว่ามันเป็นความดุหรือความฟินนะคะ ช่วงหนึ่งในไลฟ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองค่ะ เจ้าตัวดันพูดออกมาเองว่า คอมเมนต์เกือบ สามพัน คนด่า ยังไม่สู้เบสคำสิงห์ด่า สองพันเก้าร้อย คนลุมด่า ก็ยังไม่เครียดเท่าเบสคำสิงห์ด่าคนเดียวค่ะ ฟังแล้วหลายคนตกใจนะคะ เพราะว่าจำนวนคนที่มาคอมเมนต์เยอะขนาดนี้ เยอะจริงๆค่ะ แต่ทำไมคำด่าของเบสคำสิงห์แค่คนเดียว ถึงแรงกว่ากันแบบชัดเจนขนาดนี้คะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะ ลองเข้าไปชมคลิปกันก่อนว่าหนุ่มบิ๊กพูดว่ายังไงบ้างค่ะ
หมู่เจ้าหมู่เจ้าอันด่าข่อยอยู่นี่คอมเมนต์สามพันคนด่าข่อยสามพันคนก็บ่สู้เด้บ่สู้เบสคำสิงด่าข่อยผู้เดียวเด้พี่น้อง อืมหมู่เจ้านี่สองพันเก้าร้อยคนนี่ด่าข่อยไปลุ่มด่าข่อยมื้อนี่ข่อยยังบ่เครียดซ้ำเบสคำสิงด่าข่อยผู้เดียวเด้เมื่อเราข่อยต้องข่อยต้องเงียบไปก่อนช่วงนี้
มีหลายคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ใช่สิใครด่าไม่เสียใจเท่าคนของใจดุนิดเดียวหรอก แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ต่อเนื่องอีกค่ะว่าช่วงนี้มีคนคุม ห้าห้าห้า เอ็นดูบอส แต่ก็นะ เป็นสิ่งที่ดีมองผ่านดราม่าไปเด้อ ตาหลุโตนแท้ แล้วก็มีคอมเมนต์เห็นด้วยกับหนุ่มบิ๊กนะคะว่าดีมากเลยลูกเราควรเชื่อใจคนที่เราไว้วางใจในคู่ชีวิต ยังมีอีกค่ะ อย่างน้อยเราก็ดีใจที่บอสกลัวอยู่คนเดียวที่เอาเบสอยู่ เชื่อฟังเบสดีมาก น่ารักสู้ๆค่ะบอสคนเก่ง หลายคนก็เข้ามาเม้นชมนะคะ น่ารักมากๆ ดีแล้วค่ะบอส เชื่อฟังเบสเถอะเบสหวังดีกับบอสนะ เข้าใจค่ะบอสทำถูกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโมเมนต์ของคู่เพื่อนซี้สายฟินที่หลายคนชื่นชอบนะคะ ไม่ได้มีแค่ความน่ารักหรือความฟินเท่านั้น แต่ก็ยังมีโมเมนต์แบบที่ทำให้แฟนๆหัวใจละลายทั้งไลฟ์เลยค่ะ เพราะประโยคที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดออกมาแบบไม่ตั้งใจนี่แหละค่ะที่ทำให้คนดูเนี่ยสะดุดกันทั้งไทม์ไลน์เลยค่ะคอมเมนต์เกือบ สามพัน คนด่ายังไม่สู้เบสคำสิงห์ด่าคนเดียว แหมคำพูดแบบนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าน้ำเสียงของเบสเนี่ยมีพลังสำหรับเขามากกว่าคนทั้งโซเชียลรวมกันอีกค่ะคุณผู้ชม บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องมโนอะไรเพิ่ม เพราะแค่สิ่งที่เขาพูดออกมาเองเนี่ยก็ฟินจนต่อมจิ้นทำงานเองอัตโนมัติแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนจะมีอะไรต่อจากนี้ไหมเนี่ย อันนี้ขอให้รอทั้งสองคนออกมาค่อยๆเฉลยเองเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแฟนๆอย่างพวกเรานะคะ ก็ได้หัวใจพองฟูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ